เดี๋ยวคุยด้วย เป็นไรอ่ะ <laughs> จบตานี้ก่อนนะ สักครู่เด้อ ยา ยา เฮ้ยคุณอ่านบอกว่าติดเกมมาเห็นอยู่นะ แต่ว่าไม่ยอมตอบไลน์นะ เกินไปเปล่า เหมือนตั้งใจอ่ะ เฮ้ย อืม My God ยาก ไม่ มันไม่จบไปสักที เออดี โอ้ไม่เล่นละ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล มีเวลาอยู่จนกว่าแบตจะหมดนะฮะ ไม่คือเมื่อกี้คิดอะไรเพลินๆระหว่างเล่นเกมใช่ไหมก็คือมานั่งนึกได้ว่า ทำยังไงมันยังไม่จบอ่ะ เออไม่เล่นละ <laughs> ไปเล่นเกมไม่เสร็จก่อนเขามาไลฟ์ใหม่ไปไม่ไม่เสร็จแล้วเสร็จแล้วไม่เล่นละ เมื่อคือเมื่อกี้เล่นเกมแล้วก็มานั่งคิดว่า คือเหมือนช่วงเมื่อก่อนปีที่แล้วปะที่จะเป็นช่วงที่แบบไลฟ์บ่อยๆแบบ เป็นเป็นไลฟ์ที่สไตล์นี้แหละแต่ว่าแบบไลฟ์คุยกับแฟนๆใช่ไหมแต่ว่ามันก็คืองานไลฟ์ของ Shopee นั่นแหละถ้าเกิดทุกคนจำไม่ผิด มันก็จะบ่อยมากแล้วคือเมื่อกี้มานั่งนึกคือเราไม่ได้ทำนานก็เลยมาคิดว่า เออก็เลยมาคิดว่า เมื่อก่อนก็เก่งเหมือนกันว่าแบบคุยเป็นชั่วโมงคุยได้ไงอะไรเงี้ยแล้วดูแบบ แล้วดูมีเรื่องพูดเยอะแยะ เออแล้วเมื่อกี้เล่นเกมก็เลยมานั่งคิดว่าถ้าเกิดเป็นตอนนี้จะทำได้ไหม ก็เลยลองกดไลฟ์ดูครับ แล้วก็เออรู้สึกว่ามันไม่โฟล์เหมือนเมื่อก่อนนะมัน เออไม่รู้ไม่รู้ว่าโตขึ้นแล้วมันมันมันเขินขึ้นมันขี้อายขึ้นหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยมันก็เลย ไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนแบบอยากเล่าอะไรเล่าอยากหลุดอะไรหลุดแต่ตอนนี้มัน ไม่รู้ว่าทำไมมัน หรือว่าเราไม่ได้ทำบ่อยมันก็เลยไม่ได้เป็นแบบนั้น เออ แล้วพอมานี่ก็ไม่รู้ว่าจะเล่าอะไรเว้ยก็ไม่มีเรื่องคุย แล้วตอนนั้นเราคุยคนเดียวเป็นชั่วโมงได้ไงวะ อ่า so many in the fan หุยปีนี้แบบมีแฟนอินเตอร์เยอะขึ้น อ๋อไม่ไม่เออเมื่อกี้จะเล่าอะไร อืม เมื่อกี้มันมีเรื่องจะเล่าลืมไปแล้ว ซูลูไปไหนแล้ว ซูลูเพิ่งโดนดุไปครับ ฮะเราเรื่องผีอีกแล้วเหรอมันไม่มีมันไม่มีเรื่องผีแล้วเว้ยแบบตั้งแต่ตั้งแต่ผ่านมานะจากประสบการณ์มันไม่มีผีอีกแล้วอะคือผมเล่าไปหมดแล้วไง เห็นผมเป็นช่อง The Ghost Radio วะเนี่ย พี่ป๋องมาฮะ ที่ไปทะเลมาไงคุณคุณงอแงมาก เออตกปลาตกไม่ได้เว้ย ตกไม่ได้จริงๆอะ เซ็ง มีแต่แบบ อืมตกไม่ได้ เขาก็กินฟรีไป จริงเราก็เหลือเวลาคุยกันอีกไม่นานแล้วแหละเพราะแบตจะหมด ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คงจะเล่าว่าเมื่อกี้เจออะไรมาแล้วก็เมื่อกี้คิดว่าเจอ แต่เล่าไงให้มันสนุกได้เหมือนเมื่อก่อนวะ อ่ะคือเมื่อกี้ กลับ จากมาลดีฟสี่ชั่วโมงใช่ไหมสี่กว่าๆเขาออกเลทด้วยแล้วก็นั่งตูดบานอยู่บนเครื่องบิน ประมาณห้าอ่ะไม่ไม่รู้มันสี่กว่าๆเกือบห้าชั่วโมงปึ๊บกลับมาถึงกรุงเทพก็นั่งรถต่อ ซึ่งฝนตกหนักมาก เนี่ยมันก็ดูแล้วไม่สนุกป่าวะ ฝนตกหนักมากก็คือนั่งเพื่อที่จะกลับบ้านจะมาหาวันเกิด แต่เราก็อยากเป็นลูกชายที่ดีก็อยากมาเซอร์ไพรส์ไม่เซอร์ไพรส์หรอกก็อยากจะมีความแบบมากินข้าวให้ทันวันเกิดมา ปุ๊บ สรุปก็คือรถติดอยู่บนถนนสองชั่วโมง feel แบบเพิ่มอีกนิดนึงก็คือกลับมาลดีฟได้แล้วอะ เพราะว่า ฝนตกหนักจัด เสาไฟหักกั้นถนนไปต่อไม่ได้ เออแล้วก็ติดอยู่อย่างนั้นอะแล้วแบตก็หมด แบตเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หมด คือแล้วแล้ว ติดมือถือจัดเนาะพอไม่มีมือถือคนสมัยในยุคนี้แล้วกันก็คือเกือบ feel ลงแดงอะ ก็เลยนั่งมองฟ้าผ่า อืม แล้วก็ฟังคุณลุงคนขับบ่น แล้วก็ปวดฉี่ คือทรมานมากเมื่อกี้รู้สึกหงุดหงิด แล้วก็มาไม่ทัน ทำไมกูเล่าไม่สนุกแล้ววะ energy มันเปลี่ยนไปเหรอ เป็นไรอะ มีมีเรื่องอะไรให้ผมคุยได้ปะผมไม่รู้จะพูดอะไรดีอะ ไม่เป็นไรเลยไม่จำเป็นต้อง ทุกคนรอติดตาม vlog ที่มาลดีฟด้วยนะครับ มีสองช่องถ่ายครับ มีช่องราชภัฏกับช่องอานันท์วองนะครับ ช่องราชภัฏก็จะเป็นจริงเป็นจังมากครับ จะมีขาตั้ง จะมีขาตั้งกล้องกันกล้องสั่น มี GoPro มีถ่ายนู่นนี่นั่นก็คือ มันก็คือ vlog จริงๆอ่ะ ส่วนผม ไม่อยากเรียก ไม่รอดูว่ามันจะสามารถทำเป็นคลิปได้หรือเปล่า ก็คือเจอเจออะไรก็ เป็นบ่นอ่ะ ไม่ใช่ vlog อ่ะ เป็นบ่น <laughs> พูดสไตล์ความจริงอ่ะ แบบ ทะเลก็สวยแหละ แต่ก็ไม่เห็นมีอะไรทำเลย เป็นมันจะเป็นสไตล์นั้นอ่ะ ณดลมาเหรอ เฮ้ย วันณดลเป็นไรอ่ะ ก็คือไม่มีห้องนอนเว้ย แบบ ตั้งแต่ปากลับมาก็ยังไม่ได้ย้ายไปอยู่ที่ใหม่แบบยังไม่เสร็จใช่ไหม อันนี้ก็มาอาศัยห้องนอนพี่ชายนอน เพราะว่ามันไม่อยู่ มันเป็นโรคแบบ เป็นโรคแบบนอนกับใครไม่ได้อะ นอนชอบนอนคนเดียวอะ ขี้เกรงใจอะ เป็น feel แบบ ขยับตัวแล้วเขาจะตื่นไหมอะไรเงี้ย บางทีเราก็อยากจะเล่นเกมดึกๆ บ่นอะไรวะ เมื่อก่อนผมเล่าเรื่องอะไรวะ มันถึงคุยได้เป็นชั่วโมง เรื่องผีเหรอ ห้าทุ่มสี่สิบเอ็ดจะเป็นเวลาที่ มัมมี่ที่อยู่โรงเรียนอาจจะต้องเข้านอนแล้วนะครับ ก็เลย มัมมี่ก็อาจจะไม่ค่อยอยู่ เปิดเพลงคอไหมฮะ เปิดเพลงคอไม่ได้ครับ เดี๋ยวโดนไลฟ์ตัด เพราะว่ามีลิขสิทธิ์ปะ เล่าฝันเนาะ ไม่ได้ฝันอะไรเลยอะ ฝันมันต้องเล่าตอนตื่นมาเลยแล้วมันลืมไปแล้วอะคือเมื่อวานได้ฝันป่าวะ แต่ว่ามีมีคืนหนึ่งที่มาลดีฟฝันว่า อะไรวะฝันว่า ฝันว่าเป็นโควิด เออแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรเลย Hi from my computer center ไหมสวัสดีครับ เห็นตัวเลขไหมครับ กลับมาจากอ่าวมะนาว มะนาวหน้าเองอะเพื่อนเอ้ย เล่าตอนถ่ายคลิปลง TikTok กับพร้อม ก็ไม่มีอะไรเดินกลับจากทะเลแล้วอยู่ๆมันก็บอกว่า พี่พี่ฟังเพลงนี้มาเรามาทำคลิป อ๋อแล้วเหมือนตอนแรกอะมันเป็นคนเปิดเพลง แล้วตอนนั้นมีผมกับพี่วออยู่ ไอเราก็คิดว่ามันจะถ่ายรูปเป็นแบบว่าผมโดนพี่วอถีบอะไรเงี้ย ไปไปมาๆก็บอกว่าพี่ถือกล้องให้หน่อย ซึ่งสรุปกูก็คือคนที่โดนถีบอยู่ดีไง เออ position มันก็ไม่ได้ต่างกัน แล้ว you from Philippines Mabuhay เฮ้ย Mabuhay นี่ฟิลิปปินส์ป่ะวะ Mabuhay ทำไม วี ที วี ต้องวีไว้ เว้ยฉันไปซักผ้ามาจ้าส่ง อี พี เจ็ดไปแล้วไลน์ทุกคนคืนนี้แค่นี้แหละจะไปดู อี พี เจ็ดก่อนแหละ แบบอยากดูก่อนล่วงหน้ามันอดใจรอไม่ไหวจริงๆไปแล้วนะ บ๊ายบายนะ อ่าให้ให้ให้อีกห้านาทีเรามานั่งคุยกันห้า แบตเหลือแปด บาซิลรักตามกลไกรัก โอ้ย Google Translate แน่เลยแต่ว่าหน้าเองรู้ thank you กลไกรัก เนี่ยน่ารักเชียว มาเติมซูเปอร์ วี ไอ พี กับผม ผมผมปล่อย อี พี เจ็ดเลย แล้วก็แล้วผมจะเอาค่าซูเปอร์ วี ไอ พี ไปไป จ่ายค่าปรับค่าฟ้อง ไม่มีใครจะร่วมด้วยช่วยกันไหม Love from China Yeah I love you too. คือด้วยความมันดีเลยเนาะผมแบบ ก็คือมันจบเรื่องไปแล้วอะ ทุกคนผมว่า เอ๊ะเมื่อกี้พูดอยู่อีกสี่นาทีได้ป่ะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไปดูกลไกรักครับทุกคนแซวว่าแซวแซวแซว แฟนบราซิลโกรธกูแล้วเนี่ยแซวแซวเล่นแซวเล่น อ้าล้อเล่นแกล้งเล่นแกล้งเล่น <laughs> เดี๋ยวไปดู อี พี เจ็ดก่อนแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะจะไปดูก่อน ฉันแกล้งเธอเล่นนะอย่าไปอย่าอย่าอย่า อย่าคิดมาก หรือว่าซีรีส์เรื่องใหม่ไหม เป็น feel แบบกลไกรัก น่ารักเหมือนกันนะชื่อมันน่ารักอ่ะ กลไกรัก น่ารัก ทุกคน ไปไปแล้วนะไปจริงๆแล้ว ไปไปจะไปจริงแล้วนะ I love you Brazil fan. The name is so cute. Love Mechanic กลไกรัก น่ารักว่ะ แบบไม่มีมันก็คือเรื่องนี้สีชมพูนะจากปกสีน้ำเงินเป็นปกสีชมพูเลยแบบ ไม่มีละ ไม่มีไม่มีดราม่าละ เป็น feel แบบ คาวาอี้เลย ไปแล้วนะ <laughs> บ๊ายบาย good night ทุกคนผมจะไปดู อี พี เจ็ดละ ค่ำคืนนี้มีอะไรทำละบ๊ายบุย